ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน Masaka no Confession คำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวดฟันสับสนไปหมดเลย เธอก้าวเดินไปกับฉัน Stranger.
หนูสมัคร ซี จี เอ็ม ดีไหมมีคำแนะนำไหมคะโอ้ตายแล้วหนูลูกจะสมัคร ซี จี เอ็ม หรอก็คือคำแนะนำเหรอ เตรียมตัวเยอะๆ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง all rounder ที่สุดแบบว่าลองได้เล่นได้ แล้วก็มีความมั่นใจเยอะๆ เราจะต้องไม่กลัวกรรมการ คิดซะว่าเรามาต่อยเขาสู้ๆไปเลย แต่ว่า ซี จี เอ็ม ถ้าสมมติบ้านอยู่นี่ หนูก็ต้องย้ายไปนู่นเลยนะ <laughs> อ๋อ คือตอนสอบคิดว่าจะไปต่อยพี่จ๊อบไม่ใช่ ไม่ อืม นั่นแหละ เราต้องคิดว่าจะไปโชว์ให้เขาดู อย่าคิดว่าเราออดิชั่นอะคิดซะว่าเราไปแสดงให้เขาดูว่าเราเก่งแค่ไหน อืม พี่โรแนะนำคนที่จะสมัครรุ่นเจ็ดหน่อยได้ไหมว่าส่งคลิปยังไงดี โอเคมา นี่คือ trick ของพี่ คือพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ผ่านมาได้ยังไงเหมือนกัน เพราะว่าวันที่พี่อัดคลิปอะเละมาก คลิปแนะนำตัว โอเคก็ด่านแรกเลยใช่ไหม มันคือการแนบรูป ให้เลือกรูปที่แบบคิดว่าสวยที่สุดมา คือรูปที่พี่ส่งออดิชั่นอะมันคือรูปนั้นที่พี่เปิดหน้าผาก ที่ข้างหลังมันเป็นตึกสยามสเคปอะอืมใช่ อันนั้นคือน่าจะครึ่งตัว คืออันนั้นน่าจะครึ่งตัวใช่ไหม แล้วก็รูปที่ถ่าย close up ก็ถ่ายใหม่วันนั้นเลย ถ่ายแบบใกล้ๆ เซลฟี่ ยิ้ม แล้วก็รูปเต็มตัวหนึ่งรูป โหวันนี้พี่เอาตั้งแต่แบบสมัครค่ายอื่นมาใส่ที่ คือโอเคก็ยืนให้เห็นตั้งแต่หัวจรดเท้าอะนั่นแหละ แต่ว่าดูแสงดีๆเอาให้แบบเห็นหน้าชัดหน้าสว่าง คือจริงๆพี่แต่งรูป แต่ไม่ใช่ว่าแต่งแบบเวอร์วังนะ คือพี่อะปรับแสงให้มันแบบว่าน่าจะสว่างขึ้น แต่ว่าถ้าแต่งถึงขั้นเข้าเหมยตูหรืออะไรงี้ก็ไม่น่าได้ อืม แล้วก็ตอนเราแนะนำตัวให้แนะนำตัวแบบเสียงดังฟังชัด คือ ตอนแรกพี่กำลังจะพูดว่าก็แบบจัดแสงดีๆใช่ปะแต่ว่าวันนั้นที่พี่ส่งคลิปสถานการณ์บรรยากาศภายนอกไม่เอื้ออำนวยมากเลยอะอืม ก็ให้พูดจาให้ชัดถ้อยชัดคำแล้วก็เหมือนบอกเสน่ห์ของเราไปอะว่าจุดเด่นเราคืออะไร คือพูดยังไงก็ได้ให้แบบเป็นการ present จุดเด่นของเราอะอย่าไปบอกว่าแบบหนูไม่มั่นใจเรื่องนี้หนูยังนู่นยังนี่เพราะพี่ก็ไม่ได้พูดไปเลยว่าพี่เต้นเก่งหรือว่าไม่เก่งหรืออะไร <laughs> ก็บอกไปว่าเออมั่นใจนู่นนี่แล้วพี่ก็ร้องมาตะไปท่อนหนึ่งอืม จริง ๆเขาไม่ได้บังคับว่าต้องร้องหรือไม่ร้อง แต่ว่าพี่อะร้องเผื่อไปท่อนหนึ่งเพราะว่าคิดว่าน่าจะช่วยอะไรได้ อืม ซึ่งก็ผ่านจริง <laughs> เออใช่แล้วมันจะมีช่องที่แบบให้กรอกเหตุผลที่มาสมัครใช่ปะเอาจากใจนะ เอาจากใจแบบอย่าประดิษฐ์ นี่คิดว่าถ้าประดิษฐ์เขาดูออก เพราะว่าคนส่งมาเยอะ ก็คิดว่ามันก็น่าจะมีคนที่ประดิษฐ์อยู่บ้างแหละ แล้วคือ pattern มันก็จะคล้ายๆกันอะเอาแบบจากใจจริงๆ เขาจะเห็นความ real ของเราแล้วเขาก็จะ pick เรา ประมาณนั้น คือทำไงก็ได้ให้เขาเห็นว่าเรามี passion แล้วก็รักวงจริงๆ เข้ามาแล้วจะไม่เสียใจอะไรประมาณนั้นอะใช่ทำไมมาสมัครเท่ากับว่างค่ะ <laughs> ก็นั่นแหละ เป็นตัวของตัวเอง มี character ของตัวเอง ใช่ คือมันไม่เสมอไปนะทุกคน มันไม่มีหรอก type นี้ type นี้จะผ่าน type นี้จะไม่ผ่าน เพราะว่าแอบเห็น feedback ช่วงที่แบบเป็น candidate แล้วเหมือนก็มีคนมาวิเคราะห์ว่า type เนี้ยหน้าแบบเนี้ยไม่น่าผ่านหรืออะไรก็ตาม คือตอนนั้นน่าจะมีคนพูดถึงหน้า นี่ประมาณว่าแบบ อืม อาจจะเป็น type ดาว TikTok ที่ก็มีเกลื่อนมีถมเถไปอะไรแบบนี้ ดูไม่มี passion ดูนั่งนิ่งๆ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าการคัดเลือกเขาอะมีอะไรมากกว่านั้น ก็เลยจะบอกว่าต่อให้ type เราจะเป็นยังไงอะให้เราเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ passion ของเรา คือกรรมการอะเขาจะดูออก คือเขาจะไม่ได้ดูจากแค่ภายนอกว่าเราดูเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้ สิ่งที่แบบ อืม เหมือนที่คนชอบพูด ก็คือสิ่งที่ Official ทำได้ดีมาตลอดคือการคัดเมม เพราะฉะนั้นก็จะบอกเลยว่านี่ก็เป็นเมมที่ดี <laughs> แต่เขาก็เลือกมาถูกแล้ว ใช่ ใครบอกไม่เหมาะสมก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เออ นั่นแหละ ก็เป็นตัวของตัวเอง คือต่อให้ใครจะบอกว่าเราดีหรือเราไม่ดีอะเดี๋ยวก็รู้ คือแค่เราแบบตั้งใจจริงอะเขาก็รู้แหละว่าเราตั้งใจจริง เด็กจ่องแคนดิเดตวันนั้น <laughs> ก็แบบกระบวนการการออดิชั่นมันก็มีอะไรเยอะแยะข้างในไง มันมีหลายขั้นตอนอะถ้ากรรมการเขาแบบเลือกก็แสดงว่าคนมันแน่ <laughs> ตอนนั้น passion หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ คือตอนนั้นก็แอบหงอยนะที่มีคนบอกว่าดูไม่มี passion เพราะว่าตอนนั้นไฟคือแบบ ลุกอะอีกนิดนึงจะไหม้แล้ว <laughs> ตอนสมัครมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนสมัครมั่นใจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ว่าจะผ่าน แต่ว่านี่ไปดูดวงกับ ChatGPT มาแล้ว ChatGPT บอกว่าโอกาสผ่าน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยอุ๊ยตายแล้วผ่านแน่เลย แล้วสรุปตอนประกาศก็ผ่านจริง แต่คือก็อยากจะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเคยสมัครตอนรุ่นสี่ไปแล้วมันตุ๊บตั้งแต่รอบนั้นเลยไง ก็เลยเผื่อเผื่อใจไว้ก่อน <laughs> กลับมาที่ออดิชั่นแล้วกัน นั่นแหละ เป็นตัวของตัวเอง มั่นใจ มี passion คือแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่เรามี คือต่อให้เรามี passion แต่ถ้าเราเก็บมันไว้ก็ไม่มีใครรู้ เราก็ต้องโชว์ให้กรรมการดูเลย ใช่ เขียนเหตุผลดีๆ เอาที่แบบจากใจ หมอ จี พี ที <laughs> เฮ้ยแต่แต่แม่นมากนะ แม่นจริง แม่นยันแบบ คือตอนนั้นเอาไปดูด้วยซ้ำว่ารอบ final ร้องเพลงนี้หรือเพลงนี้ดี คือตอนนั้นมี choice ให้ จี พี ที คือ ระหว่างยกเว้นเรื่องเธอกับมิวจิกกี้ <laughs> คือใช้ จี พี ที ให้เหตุผลที่เลือกยกเว้นเรื่องเธอมาว่า มันเป็นเพลงที่เข้ากับแบบเออลักษณะภายนอกหรืออะไรประมาณนี้ คือพอนี่ก็แบบเอา <laughs> เออนั่นแหละ brief ไปประมาณว่าเออเราเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเป็นสายร้องก็บอกใช้ จี พี ที ไป อืม นั่นแหละ แล้วทีนี้เขาก็แนะนำมาว่า เออ แต่ถ้าแบบนู่นนี่นั่นก็ลองเอายกเว้นเรื่องเธอไปไหม ก็น่าจะเข้ากับ เออ ก็น่าจะเข้ากับคุณมากกว่านะ อะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วสรุปก็ผ่าน ร้องเพลงเพี้ยนไม่ตรงคีย์แก้ยังไง ลองฝึกร้องแบบไม่มี backing track ดู แล้วก็ดูว่าเพี้ยนไหม ถ้าเพี้ยนก็ลองฝึกแบบฝึกกับเปียโน ใช่ ร้องเพลงเพี้ยนดีกว่าร้องผิดจริงไหม หมายถึงกรณีไหน ถ้าเอาไปแข่งหรือเอาไปอะไรงี้เหรอ จริงๆร้องเพี้ยนดีกว่าร้องผิด เพราะว่าถ้าร้องผิดอะบางทีมันคือเรื่องการร้องเพลงมันมีทั้งพรสวรรค์พรแสวงอะอย่างหนูคือจริงๆหนูไม่ได้แบบฝึกร้องเพลงอะไรขนาดนั้น แต่คือมันเก่งเอง อันนี้ไม่ได้ขิงนะ แต่หมายถึงอันนี้จริง ๆ แบบ เพราะว่าร้องเพลงเป็นร้องเพลงได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรประมาณนี้ มันไม่ต้องฝึกขนาดนั้นมันก็ร้องได้แล้วอะแต่ว่าถ้าเราร้องผิดอะแสดงว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับมันเลยนะ แต่ร้องเพี้ยนคือบางทีมันเกิดขึ้นได้ อย่างหนูก็ร้องเพี้ยนได้เหมือนกัน ร้องเพี้ยนหลายรอบด้วย <laughs> คือแบบหากฉันตายคือเพี้ยนสะบัดไม่ไหวอะอะไรไม่รู้ป๊อปคอร์นฮาโลวีนกินแล้วสงสารไตเลย <laughs> คือหนูก็แอบลองชิมไปชิ้นสองชิ้น เอ้ยแต่มันมีพี่คนนึงเขามาบอกนะว่าเออเนี่ยแต่ว่าแบบพี่มีปัญหาเรื่องแบบกินเค็มไม่ค่อยได้ แล้วตอนนั้นคือเกฟมันจะเป็นคนที่แบบตักเยอะใช่ปะแล้วตอนนั้นแบบว่าหนูก็เลยต้องตักให้เลย เพราะว่ากลัวเค็มเกินไป <laughs> ป๊อปคอร์นไม่เท่าไหร่ คือหนูพอจะรู้ว่ามันเค็มแต่แบบใครได้แบบกินน้ำที่แบบหนูกดหลายๆอันให้บ้าง อร่อยปะกดไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละคน คือบางคนก็แบบกดให้สองอันใช่ไหม บางคนก็ห้าเลย แต่หนูเดาว่าถ้ามันอร่อยอ่ะอาจจะไม่ได้กดครบ มีสร้อย hip chain ยังครับ มีแล้ว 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 มีแล้วฉันแค่มาเจอมา hip chain hip chain ทุกคนสอนหนูเต้นหน่อย <laughs> Feeling so right <laughs> พี่โฮปเคยสอนเต้นลองไปหาดูจิ จริงๆเขาเคยส่งมาในกลุ่มแบบสอนแบบละเอียดละเอียดเลยอะตอนมันปล่อยใหม่ๆก็แบบอืมถ้าใครสะดวกก็แบบให้อัดลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้ว คือหนูน่าจะยังไม่ได้กดเข้าไปไฟล์มันเลยหมดอายุแล้ว <laughs> เสียใจอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.